เรื่องโจรทำทีซื้อน้ำพริก คือในครั้งก่อน คุณยายขายน้ำพริกบอกว่าถูกคนร้ายคนหนึ่งทำทีมาซื้อน้ำพริกสิบบาท จ่ายแบงค์ร้อย พอทอนเงินให้เขา แล้วก็เข้าไปในครัวแป๊บเดียวเพื่อเตรียมของ เพราะคิดว่าเขาไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเขาย้อนกลับมาไม่ถึงหนึ่งนาที ก็บุกมาเอากระเป๋าสะพายที่อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ไป ซึ่งคุณยายเอาเสื้อคลุมไว้เนื่องจากในกระเป๋ามีทอง มีเงิน คุณยายก็เลยเอาผ้าคลุมคลุมไว้ ปรากฏว่าตอนคุณยายออกมา กระเป๋าไม่อยู่แล้ว ซึ่งมีทอง มีพระมีเงินรวมแล้วล้านกว่าบาทไปเลย เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ทรัพย์สินทั้งหมดยายหามาทั้งชีวิต ด้วยการค้าขายอย่างสุจริต แต่มาเจอพวกมิจฉาชีพแบบนี้ ไม่ดีเลย เรื่องพลุระเบิดพรากชีวิตผัว คือในครั้งก่อน มีโรงงานพลุแห่งหนึ่งเกิดระเบิดขึ้น สาเหตุมาจากขั้นตอนการผสมดินปืนเกิดระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุ ลุงเสน่ห์อายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นคนงาน ที่กำลังผสมดินปืนอยู่คนเดียวในโรงเรือนเสียชีวิตทันที ส่วนคนงานคนอื่นๆไม่ได้รับบาดเจ็บ เพราะขั้นตอนการผสมดินปืน ลุงเสน่ห์จะอยู่คนเดียว มีแต่หมาอีกห้าตัวที่อยู่ด้วยกันกับลุงเสน่ห์ก็ตายหมด ภรรยาของลุงเสน่ห์รีบมา ร้องไห้เสียใจไม่รู้จะเดินไปทางไหน พูดว่า ลุงไม่อยู่แล้ว ลุงไม่อยู่แล้ว ตลอดทาง เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ความสูญเสียคงทำใจไม่ได้แน่นอน ลุงกับป้าอยู่ด้วยกันมา สามสิบ กว่าปีแล้ว ไม่ดีเลย เรื่องหนุ่มหนีตายเข้าค่ายทหาร คือในครั้งก่อน มีหนุ่มชาวอุดรคนหนึ่งชื่อนายต้นหอม รู้จักกับหญิงสาวก็นัดเจอกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ปรากฏว่านายต้นหอมขี่มอเตอร์ไซค์จะไปหาฝ่ายหญิงจู่ๆก็มีวัยรุ่นมาดักรอจะรุมทำร้าย จนเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือในค่ายทหาร เขาต้องเร่งเครื่องหลบหนีแบบไม่คิดชีวิตจนเกือบจะชนกับกำแพง หลังจากถูกวัยรุ่นสามคนดักทำร้าย ขณะขี่รถออกจากรีสอร์ท นายต้นหอมเขาได้แจ้งความกับตำรวจ เขาเล่าให้ฟังว่าได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งได้เดือนเศษ ไม่ใช่ว่าเจอกันครั้งแรก เจอกัน สองถึงสาม ครั้งแล้ว ตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย ระหว่างรอนายต้นหอมก็บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจรอนานด้วย ยังไงก็ไม่รู้มันมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง หรือไม่ก็ไม่รู้ไงก็เลยขี่รถออกมา ระหว่างทางไปเจอกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าเป็นอุทาหรณ์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หากว่ารู้จักกันในโลกออนไลน์ยังไม่รู้ตื้นลึกหนา บางอย่างต้องใช้เวลากันหน่อย เรื่องลุงกับหลาน คือในครั้งก่อน มีหลานรอมอบตัวไม่ได้หนีไปไหน ยังอยู่ในอาการตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แล้วว่าตนเองก็นั่งเล่นกับเพื่อนรุ่นพี่ ที่แคร่ไม้หลังบ้าน ปรากฏว่าจู่ๆลุงก็เดินเข้ามาโวยวายด่าทอ ตบเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรง ตอนนั้นก็เลยคว้ามีดปลายแหลมที่เก็บไว้แทงไปหนึ่งครั้งไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน เกิดการต่อสู้กันขึ้น จนกระทั่งลุงล้มลงไปนอนกับพื้นบอกว่ายอมแล้ว ตอนนั้นเห็นลุงเจ็บก็เลยเดินไปแจ้งข่าวกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เดินกลับมาบ้านรอมอบตัว แต่ลุงก็เสียชีวิตไปแล้ว ด้านแม่บอกว่าลุงกับหลานกระทบกระทั่งกันเป็นประจำ แต่ก็ไม่ถึงกับลงไม้ลงมือรุนแรงกันแบบนี้ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า คราวนี้ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้น ตบหน้าด่าทอหลาน จนหลานทนไม่ไหวเอามีดแทงลุง ไม่ดีเลย เรื่องพี่รักน้องพี่จะปกป้องน้อง คือในครั้งก่อน น้องเออยู่ม สอง อายุ สิบสี่ ปี โดนเพื่อนแกล้ง มาพร้อมพี่ชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี ด้วยความรักน้อง พี่หยิบปืนไปแล้วบุกโรงเรียนเลย แล้วไปจัดการไอ้คนที่แกล้งน้องเอ น้องเอบอกว่าคือไอ้ดำอายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ม สอง ห้องเดียวกัน ที่เอาปืนฟาดหัวไอ้ดำ ล้มลงทันที แล้วเอาเท้าเหยียบ เด็กคนอื่นเห็น ก็ตกใจวิ่งออกจากห้องเรียนไป ก่อนหน้านี้น้องเอล้มกระแทกพื้นปากแตกเพราะไอ้ดำมันยื่นเท้ามาขัดขา พี่ชายก็เลยมาก่อเหตุ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ตำรวจต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย เข้าใจว่ารักน้องแล้วก็ห่วงน้อง แต่ก็ควรแจ้งที่โรงเรียนนะ ไม่ดีเลย เรื่องนักศึกษาถูกชิงรถจักรยานยนต์ คือในครั้งก่อน กู้ภัยมูลนิธิแห่งหนึ่ง ช่วยเหลือน้องวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปี เรียนอยู่ปี สาม นักศึกษาอาชีวะเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง โดนมีดปาดเข้าไปที่คอใต้คางและหูข้างขวา รีบนำส่งโรงพยาบาลเขตแห่งหนึ่ง คือน้องขี่รถจะกลับมาบ้าน เอาอุปกรณ์เพื่อจะเตรียมตัวไปสอบที่โรงเรียน แต่ระหว่างทางมีคนร้าย จู่ๆมากระโดดถีบมอเตอร์ไซค์น้องเข้าจนเสียหลักล้ม อีก สามร้อย เมตรจะถึงบ้านแล้ว น้องพยายามฮึดสู้คนร้าย มันเอามีดแทงที่คอ น้องสู้สุดฤทธิ์จนรอดตายมาได้ แล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือ หมดแรงล้มลงบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน คนมาเห็นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ ตำรวจบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลเด็ดขาด เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการใช้อาวุธจี้บังคับ ถือว่ารุนแรงกว่าลักทรัพย์ธรรมดา และมีเจตนาฆ่าด้วย ไม่ดีเลย